สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคิวของเจ้าสองโตนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ตอนที่นำปล่อยออกจากกรงเนี่ยเขาจะมายังไงโดดยังไงนะคะ วันนี้เป็นคิวของนี่ค่ะ โอวาทอาทรค่ะ กระโดดออกมีความสุขเลย happy เลยนะคะ เดี๋ยวนำเอาตัวตะกร้าออกมาก่อน วันนี้เป็นคิวของเขาได้ออกมาวิ่งเล่นในสนามกันค่ะนำจะสลับคิวกันในการเอากระต่ายออกมาอยู่ข้างนอกบ้าน เพราะว่ากระต่ายตัวผู้เนี่ยเป็นอะไรที่เขาจะทะเลาะกันมากๆ แล้วพอดีว่าเจ้าโอวาทกับเจ้าอาทรเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็เลยเป็นกระต่ายตัวผู้ที่อยู่ด้วยกันสองตัว แต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะแยกกันอยู่ เพราะว่าเขาถ้าปล่อยเขาเจอกันเนี่ยเขาจะกัดกันแบบจริงจังมากมาย แล้วนำก็ไม่อยากจะขังกรงเขาไว้ตลอดเวลาก็เลยต้องปล่อยเขาออกมาบ้างนะคะ ความอ้วนน่ารักของเขาค่ะ เขาคือพันธุ์หูตกนะคะ พันธุ์มินิลอบ น่ารักมากๆค่ะ พอได้ออกมาก็จะ happy หน่อยนึง กระโดดเล่นวุ่นวายโวยวายกันนิดหน่อยนะคะ ก็จะปล่อยเขาไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ในช่วงที่นำเล่นโรลเลอร์เบลด ก็จะให้เขาเนี่ยเล่นอยู่ในกรงตรงนี้ สาเหตุที่นำต้องมีกรงตรงนี้ไว้ให้เขา เพราะว่าเขาจะไม่สามารถป้องกันตัวเองจากสัตว์อื่นๆที่ดุร้ายแล้วก็จะมาทำร้ายเขาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคิววันนี้เขาปล่อยเขาเล่น เดี๋ยวนำก็จะทิ้งเขาไว้ในสนามแล้วค่ะ